สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับ ก็ผมจะมาสาธิตวิธีการวิ่ง เหยาะๆแล้วก็วิ่งสลับเร็วนะครับ แต่วิธีการวิ่งสลับเร็วของผมเนี่ย จะไม่เหมือนชาวบ้านเขา เพราะผมรู้สึกว่าถ้าเราปล่อยให้เราวิ่งเองเนี่ย บางทีเรารู้สึกเหนื่อยหน่อยเราก็จะ กลับมาวิ่งเหยาะๆคือเอาง่ายๆคือถ้าไม่มีวิ่งสลับเลยแหละ ถ้าไม่มีวิ่งเร็วบ้างเลย ฉะนั้นเนี่ยผมเลยต้องการผู้ช่วย ในการวิ่งสลับเร็วให้มัน active ขึ้น ซึ่งผู้ช่วยของผมเนี่ยก็เป็นน้องๆหมานะครับ แต่จะว่าเป็นน้องๆก็คงไม่ใช่นะครับ เป็นขาใหญ่แถวนี้แหละครับ เวลาผมวิ่งตอนเช้าที่ไรนะครับ โอ้โห มาแบบว่าทวงเจ้าถิ่น ผมวิ่งผ่านหน้าบ้านไม่ได้กวดผมกระจายเลย แต่เวลาผมวิ่งกวดเนี่ย ผมรู้สึกแคลอรี่ผม เวลาผมโดนกวดนะ ผมรู้สึกแคลอรี่ผมเนี่ยถูกเผาผลาญเยอะมาก แล้วก็รู้สึกเอนโดฟินหลั่งเลยแบบจี๊ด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 พลังมาเลยอ่ะ เพราะมันกลัวระหว่างจะโดนกัดกับไม่โดนกัดนะครับ ก็เดี๋ยว ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจวิธีการวิ่งแบบผมก็สามารถนำไปใช้ได้ครับ เดี๋ยวเรา ไปหานักแสดงสมทบแป๊บนึงนะครับ โอเคครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราไปหานักแสดงสมทบกันครับ น้องน้องหมาเนี่ยนะครับ โอ้โห เอนโดฟินหลั่งเลยเหมือนจะโดนกัดไม่โดนกัดแหละ อยากบอกว่าการถ่ายทำนี้นะครับ ห้ามใครลอกเลียนแบบนะครับ เพราะมันเสี่ยงต่อการโดนกัดมาก มาแล้วครับ เสียงดังมาแต่ไกลแล้วครับ มาแล้วครับ ดูนี่ครับ กวดผมมาเลย ฮะ มีเพื่อนๆบางคนบอกว่ามองไม่ทัน โอเคครับ จัดให้ งั้นเราไปชมภาพ slow motion ที่ผมกำลังจะถูกหมากัดกันอีกทีครับ ไปเลยครับ ฮะ ไม่ทันอีก พอเถอะไม่ไหวแล้ว เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆ วิธีการวิ่งสลับเร็วของผม บ้าดีเดือดดีไหม ถ้าเพื่อนๆอยากจะจำไปใช้ก็ได้นะครับ รับรองว่าผอมแน่ แคลอรี่ burn แน่ๆ เอนโดฟินหลั่งด้วยเพราะกลัวถูกกัดโคตรๆแบบ อีกแค่ไม้บรรทัดเดียวจะถึงน่องผมอยู่แล้ว <laughs> พิษสุนัขบ้ายังไม่ได้ฉีดเลย โอเคครับวันนี้ขอจบการสาธิตวิ่งสลับเร็วเพียงเท่านี้ ไปนะครับขอพาไปกินน้ำก่อน สวัสดีครับ